สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง MacBook A2251 นะคะคุณลูกค้าเข้ามาในอาการแบตเสื่อมนะคะ ขึ้น service ก็คือมีอาการแบตหมดไว เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนแบตกันนะคะ ก็เดี๋ยว speed run เปลี่ยนแบตเลย เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ก็ คุณลูกค้าเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะมีอาการแบตเสื่อม อันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนพอจะมี บวมบ้างเล็กน้อย มันเล็กน้อยมากค่ะลูกค้า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ก็คือเราจะทำการเปลี่ยนกันได้เลย รุ่นนี้ก็ต้องตอนเปลี่ยนแบตต้อง ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามี เซลล์แบตค่อนข้างที่จะหลายก้อนเลย ก็ สามารถด่วนได้นะคะ รอรับได้เลย จบงานใน 2 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าท่านใด งานด่วนสนใจเข้ามาส่งซ่อม สามารถสอบถามเข้ามาผ่านทางเพจแล้วก็ไลน์ของ Smile IT Service ได้นะคะ โอเค นี่ก็คือเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แกะทุกอย่างออกหมดแล้ว ก็ เอาไอ้ตัว เหมือนเดิมค่ะ เราเอาสายแพรข้ามแบตออกมาด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครื่อง รุ่นใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ก็ สายแพรข้ามแบตต้องไปด้วยกันนะคะ นี่โอเค ร้อย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สเต็ปเดิม น้ำยาลอกกาว หยอดทิ้งไว้ได้เลย หยอดแล้วรอสักแป๊บหนึ่ง เพราะอันนี้ช่างบัวได้ที่แซะแบตมาใหม่แล้ว ใช้งานง่าย มีตัวนี้ของเก่า มาดูกันอันนี้ดูจะบางกว่านิดนึง ไม่รู้ว่าจะดีกว่าไหม แต่ปกติตัวนี้จะหนากว่านิดนึง แต่ว่า เดี๋ยวค่ะ ใช้งานได้นาน ผ่านสมรภูมิมาเยอะนะคะ งานเยอะ ดูเหมือนของใหม่จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ <laughs> ของพึ่งของหัวเก่า ของเก่า ของเก่าดีกว่า เยอะเลย เหมือนเดิมค่ะ ก็ถ้ารุ่นนี้ก็แซะจาก ถ้าฝั่งเป็นข้างๆอย่างเงี้ยค่ะ แซะจากด้านก้นของเขา ถ้าแบบติดก็อย่าฝืน หยอดน้ำยาลอกกาวลงไปเลย ใช้ของเก่าดีกว่า ของเก่าหัวมันเล็กกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่า นี่ช่างบัวสปีดให้เพราะว่าลูกค้าด่วนเหมือนกันนะคะ รอรับ ด่วนงานด่วน แล้วสปีดได้ เหมือนกัน อ่ะ นี่ด้านก้นเขาหลุดแหละ เหมือนกันค่ะ หยอดน้ำยาลอกกาวทิ้งมาแป๊บหนึ่งอาจจะดีกว่า นี่ลองทดลองมาละ แบบตรงกลางเงี้ยเราหยอดทิ้งไว้ก่อนได้เลย ไม่ต้องใส่เยอะมาก นะคะ กิ้งๆ เพิ่มอีกนิดนึง เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ รูมุมแล้ว แล้วก็นี่เลย เวลาเปลี่ยนแบตอะ เราจะไม่กด ไม่ทับลงไปเหมือนเดิม เพราะว่าไม่อย่างนั้นคือจอแตกแน่นอน นะคะ แบบ ไม่ชำนาญไม่ระวังเนี่ย อันนี้เราก็แบบ อาศัยแบบว่าผลักจาก ตรงนี้เหมือนกัน เป็นวิธีที่ดีกว่า แล้วก็รวดเร็วด้วย เหมือนกัน โอ้ เนี่ยค่ะ มีแผลนิดนึง <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ เยอะเลยอ่ะ อันนี้โอเค อ่ะ เนี่ยมุมเนี้ยได้ละเหมือนกัน วันนี้เราไปไวหน่อย งานด่วนจริงๆ เหมือนกันนะคะ ถ้าจากฝั่งเนี้ยไม่ได้ใช่ไหม เราต้อง ค่อยๆจากด้านบน อาจจะแบบติด ตรงนี้หน่อยนึง วันนี้นิดนึงนะคะ เนี่ยเราค่อยๆ ตรงนี้มันจะใช้เวลาหน่อย เพราะว่าเขาติดอยู่กับแท็กแพดอะ ถ้าไม่ระวังก็ อาจจะแบบแท็กแพดเสียได้เลย หยอดน้ำยาลอกกาวให้เขาไป กิ้งๆให้ทั่วนะคะ ฉีดลงไป ตามประมาณเนี้ย ก็ค่อยๆ ถ้าแบบอย่างของช่างบัวเน้นไวหน่อยก็ เนี่ยเรา ตะแคงเครื่องทำให้มันได้มุมได้องศาเนี่ย แต่ไม่ต้องงัดแบตให้มันแบบ ขึ้นเยอะด้วย อันนี้อ่ะ นะคะเราก็ ปึ๊บอ่ะ ไอเนี่ยไออย่างเงี้ยคือแบบง่ายเป็นงานง่าย ถ้าแกะ ตรงด้านตรงทางเขาแล้วอะ งานโฟลเลย เหมือนกัน อึ๊บ อันนี้ค่ะเนี่ยตอนนี้อย่างเงี้ยง่ายง่ายมาก เหมือนกันแกะเหมือนกัน ค่อยๆอึ๊บ แซะ เป็นไงอันนี้ใกล้ละ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยคือโอเคเลยกำลังสวยเลย เหมือนกันนะคะค่อยๆก็แบบว่าถ้าเรารีบไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็อย่ารีบดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียหายเอาอ่ะ โอเคเนี่ยอย่างเงี้ยได้แหละโอ้โห โอเคเนี่ยค่ะ นี่คือแบตเก่าอันนี้ก็คือแกะออกมาก็เป็นสภาพประมาณเนี้ย สวยๆ นะคะอันนี้โอเค เดี๋ยวเรารอเขาสักแป๊บหนึ่งให้กาวเขาแห้งก่อนอันเนี้ยแท็กแผ่น นิดนึงให้แบบว่าให้ ฝั่งเนี้ยค่ะถ้าแบบว่าแกะตอนที่น้ำยาลอกกาวมัน แห้งไปแล้วอะ มันจะโอเคกว่า ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย แต่พอน้ำยาลอกกาวแห้งไปละโหลอกติดมาเป็นแผ่น ง่ายค่ะอันนี้ วิธีเนี้ยช่างของช่างบัวง่ายแล้วเร็วเร็วมากด้วย นะคะ ใช้เหนียบ อ่ะนี่อึ๊บ ไว อันนี้ตรงกลางเพิ่งหยอดไป เนี่ยค่ะเราเน้นแบบว่าไอ้ลอกไอ้ขาวๆออกไปด้วยมันจะได้แบบ ง่ายๆหน่อยขูดไปเลยไม่ต้อง กลัวมันเป็นรอยเพราะว่าอยู่ด้านใน แต่ส่วนใหญ่อะขูดอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นรอยอยู่แล้วแหละ แบบว่าถ้าขูดเราขูดไม่ออกอะทำความสะอาดกันยาวๆอะบอกเลย นี่แหละค่ะ ประมาณนี้อ่ะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยขูดได้สีขาวๆตรง layer กาวออกไปด้วยเงี้ย แจ๋วเลย นะคะโอเค อย่างเงี้ย เนี้ยบบอกเลยเนี้ยบมาก วันนี้ speed run นิดนึงนะคะ รีบแล้วเพราะว่าเย็นละ แล้วแบบ ลูกค้ารีบ แบบว่าไม่นานค่ะ ทำไม่นาน โอ้โห นี่เหมือน เรียกว่าไง กาวอะ กาวเขาแบบเป็นใจมากเลย ปึ๊บ นี่ ออกง่าย ออกง่ายเชียว กาวเขาแบบเป็นใจมาก เนี่ยออกง่าย เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าแบบว่าได้ประมาณนี้หมดเลยอะค่ะ ทำความสะอาดอีกไม่เยอะอะ แบบหยอดน้ำยาแล้วก็ ขัดขัดอะแป๊บเดียวเท่านั้นเลย นี่ไง นี่ อย่างแบบเนี้ย อันเนี้ย ตรงนี้จะยากนิดนึง ตรงนี้มันเหนียวติดนิดนึงค่ะ ไม่ได้จริงๆก็ ใช้วิธีหมุนหมุนเอาก็ได้นะคะ หมุนหมุนก็ได้ได้เหมือนกัน อ่ะ นี่ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวแบบ ช่างบัวรีบทำความสะอาดเลย เราทำความสะอาดด้วยโซเวนต์เหมือนเดิม ขัดบอร์ด ก็เดี๋ยวช่างบัวจะทำการทำความสะอาดคีย์บอร์ดให้ลูกค้าด้วย แต่ว่าปกติของเราอะค่ะ ทำความสะอาดคีย์บอร์ดเราจะทำจากด้านหน้าเท่านั้น ก็คือฉีดน้ำยาเข้าไปตรง ช่องของคีย์บอร์ด นะคะ ฉีดเข้าไป ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเค นะคะ ก็ทำความสะอาดแค่พอประมาณ นะคะ เดี๋ยวเรามา test แบตใหม่กันเลยดีกว่า รีบ speed run นะคะ โอเคอ่ะ นี่เลย ก็ test แบตใหม่กันเลย นี่ค่ะ test ได้เลย โอเค เนี่ยค่ะ อย่างนั้นเนี่ย โอเค เรารีบ test กันเลย ต้องแบบ speed นิดนึงนะคะแบบ หน้าร้านเนี่ย ปกติช่างแบบ speed เร็วให้ลูกค้าได้อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้เวลา test แบตนะคะ แล้วแบบว่าถ้าแบบ เรา test แบตไม่นานเนี่ย เราก็จะไม่รู้อาการ ที่แบบเวลา แบตมีปัญหาเงี้ย ลูกค้ากลับไปใช้งาน ระยะเวลาในการ เปลี่ยนในการ test ก็สำคัญนะคะ โอเค ปึ๊บมา ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ไอ้ ตัวนี้ไปได้เลย นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายังไม่ต้องใส่แท็กแพดก็ได้ เทสเครื่องก่อน เทสไป เอาให้จบ งานเลยดีกว่า บอกว่า ลืมใส่ ตัวแพ็คแผ่นนะคะ รีบนิดนึง รีบไปหน่อย ครั้งแบบว่าเราประกบซ็อกเก็ตเนี่ย ถอดขั้วแบตออกก่อน จะดีกว่า จะ safe กว่ามากๆ ป้องกันแบบไม่ให้ บางสิ่งบางอย่างมันช็อตอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบ ไฟนิดเดียวเงี้ย ช็อตแรงช็อตได้เลย นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา test กันเลย เอา MagSafe มา test โอเค นี่มันยังไม่ติดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องลอง test ดูก่อน โอเค รอสักแป๊บนึงก่อนนะคะ นี่เครื่องติดแหละ นะคะ รอบูตสักครู่นะคะ นี่กำลังบูตนะ โอเค รอเขาบูตสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ บางทีแบบ reset BIOS หรืออะไรเงี้ย มันก็จะช้านิดนึง พัดลมหมดแล้ว นี่ก็คือเครื่องออนแบตแล้วนะคะ ปกติแบบตัวเครื่องสเปคนี้นะคะ มันจะค่อนข้าง กินไฟขึ้นมานิดนึง เอาแบบว่าถ้าแบบไม่มีแบตเนี้ย เขาจะเปิดเครื่องไม่ติดเลย เพราะว่าแบบ แบตเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเปิดเครื่องไม่ติดเลย รอสักครู่นะคะ โอเค ทีหลังเปลี่ยนแบตต้อง รีเซ็ต SMC ด้วยนะคะ บางทีเครื่องมันจะยังแฮงๆอยู่ ไปประมาณนี้ โอเค อาจจะต้อง รีเซ็ต SMC ก่อน ก็เดี๋ยวยังไงช่างบัวขอตัวไป ประกอบเครื่องให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยว ต้องลองเทสดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง อาจจะบูตช้านิดนึง โอเคค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวช่างบัวขอตัวไปประกอบเครื่องให้คุณลูกค้าก่อน แล้วก็เราจะรีเซ็ต SMC ให้กับลูกค้านะคะ ก็แก้ปัญหา เครื่องมันจะอืดนิดนึงนะคะ จะช้าๆแห้งๆหน่อย แล้วก็รีเซ็ต SMC ก่อนนะคะ เพื่อให้แบบใช้งานได้ ก็เดี๋ยวยังไงช่างบัวขอตัวไปประกอบเครื่อง แล้วก็ลองรีเซ็ต SMC ก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เครื่องออนแบตได้นะ ก็เรียบร้อย โอเค ขอบคุณมากค่ะ